สวัสดีค่ะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมากินน้ำพริกปลาทูทอดไข่ชะอมนะคะ ไม่ได้ทอดให้ชมนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ถ่ายคลิป ไม่มีอะไรทำ ไม่มีอะไรถ่าย ก็เลยต้องถ่ายคลิปซะหน่อย ซื้อชะอมมาก็ใช้ไข่สามฟองเลยค่ะ ซื้อเขาแพงนะคะ เราทอดเองดีกว่า แล้วก็แห้งๆกรอบๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยค่ะเพื่อนๆ น้ำพริก เอ่อ กินกับปลาทูเนาะ ปลาทูไข่ชะอม น้ำพริกกะปิ อาหารไทยๆของเรา มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ง่ายๆ วันนี้ง่ายๆค่ะ ทอดไข่ชะอมน้ำพริกปลาทู ปลาทูก็มีตัวเดียวค่ะ เหลือในตู้เย็นตัวเดียว กินคนเดียวง่ายๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้สวหน่อยนะคะ วันนี้คุณย่าก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดี ร่ำรวยนะคะ มีเงินมีทองเต็มกระเป๋าค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนตลอดมานะคะเพื่อนๆ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ น้ำพริกกะปิเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ หวานนิดนึง ข้าวสวยร้อนๆ กับปลาทู เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมค่ะ แค่นี้ก็อิ่มแล้วนะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ